ครับผมอ่านข่าวการสุ่มเก็บตัวอย่างเหล็กของอาคารสตง.ของ คณะทำงานของกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วเนี่ย ผมดูแล้ว มันเป็นวิธีการเก็บที่ไม่ถูกต้องนะครับ ผมก็แปลกใจว่ามันไม่มีหน่วยงานไหนมา แจ้ง คือจริงๆมันมีหน่วยงานของ วิศวกรรมสถานสภาวิศวกรอย่างนี้นะที่ผมว่าเขาควรจะออกมาแจ้งให้กระทรวงทราบว่าวิธีการเก็บตัวอย่างของเขาเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับ เพราะโดยหลักแล้วเนี่ยการจะ เก็บตัวอย่างเหล็กที่ไป test เนี่ยมันจะเก็บเหล็กที่มัน เขาเรียกอะไรอ่ะมันวิบัติแบบนี้มาไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเสียคุณสมบัติของเหล็กไปแล้วอ่ะคือเขาจะเอาเก็บเหล็กพวกอย่างเงี้ยเศษเหล็กแบบเนี้ยไป test แล้วเปรียบเทียบกับเหล็กใหม่เนี่ย มันไม่ถูกต้องอะครับเพราะว่าโดยหลักการแล้วไอ้พวกเหล็กเส้นเหล็กค่อยอ้อยพวกนี้มันถูกออกแบบให้ ทำงาน ร่วมกับคอนกรีตนะครับหรือที่เรารู้กันดีว่าคือคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ คอนกรีต reinforcement นะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ไอ้เหล็กเส้นพวกนี้มันไม่ใช่โดโดแล้วมันรับแรงรับอะไรได้ทั้งหมดอะไรไม่ใช่มันต้องหล่อด้วยคอนกรีตเพราะฉะนั้นการเก็บเหล็กที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องเก็บ เหล็กที่มันถูกหุ้มด้วยคอนกรีตอยู่ในส่วนที่มันยังไม่วิบัติยังไม่รับแรงอัดรับแรงดึงรับแรงเฉือนจนขาดแบบนี้นะครับผมว่ามันเป็น วิธีการเก็บที่ไม่ถูกต้องนะครับ ซึ่งสุดท้ายไอ้เหล็กพวกนี้เอาไป test ยังไงมันก็ สุคุณสมบัติมันด้อยกว่าไอ้เหล็กใหม่อยู่แล้วนะครับเราจะไปเปรียบเทียบอย่างนั้นไม่ได้เลยอะครับ และอันนี้ก็พอถอก็เข้าไปเก็บ สุ่มเก็บตัวอย่างเหมือนกันนะครับซึ่งก็เป็นหน่วยงานราชการที่ทำงานซ้ำซ้อนกันสุดท้ายพอถอนี่ก็ส่งไปที่สถาบันเหล็กกล้าให้ทดสอบอยู่ดี ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่โคกันเรื่องการทำงานจริงๆแล้วเนี่ย ทั้งพอถอทั้งกระทรวงอุตสาหกรรมอ่ะผมว่าเขาควรจะรู้ว่าเขาไม่มีความชำนาญเพียงพอในการเก็บตัวอย่างของเหล็กนะเขาควรจะให้หน่วยงานที่เชี่ยวชาญชำนาญมีความรู้อะครับอย่างเช่นวิศวกรรมสถานหรือสภาวิศวกรเนี่ยเขาเป็นเฮดนะครับเป็นเฮดในการเก็บตัวอย่างว่าเก็บตรงไหนที่มันถูกต้องที่มันมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับเหล็กใหม่ เพราะสุดท้ายอ่ะเวลาเราไป test เนี่ยเราก็จะเปรียบเทียบ compare กับเหล็กใหม่อยู่แล้วนะครับตามมก. 24-259 อะไรเนี่ยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือแล้วมันก็ไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนด้วยก็ให้สภา วิศวกรหรือวิศวกรรมสถานเนี่ยเขาเป็น head ไปเลยแล้วสุดท้ายเนี่ยพอถอเข้าไป reference อ้างอิงเข้ามาเอาข้อมูลจากเขามานะครับหรือว่ากระทรวงอุตสาหกรรม ก็สุดท้ายอ่ะผมเดาว่าสภาวิศวกรหรือ วสท.เขาคงส่งไปที่สถาบันเหล็กกล้าให้ทดสอบอยู่แล้วแต่ว่าจุดสำคัญคือมันต้องเก็บตัวอย่างที่มันถูกต้องอะครับไม่ใช่ไปเก็บเศษเหล็กอะไรมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปท้ายคลิปนี้ผมจะลงการเก็บตัวอย่างที่ถูกต้องของนายกสภาวิศวกรนะครับอาจารย์ธเนศนะครับเขาจะอธิบายว่า เขาวางแผนไว้แหละแล้วแหละว่าเขาจะเก็บยังไงนะครับก็ลองดูในคลิปดูนะครับท้ายต่อจากอันนี้ครับ
ตอบได้แค่นี้แหละ
คือ ปัญหาคืออะไรครับ ไม่ทราบมีคำถาม
คือในส่วนของคุณภาพของวัสดุที่นำมาก่อสร้างเนี่ยก็คือยังไม่ถูกหยิบยกมาตรวจสอบในช่วงเวลานี้ใช่ไหมคะ
ตอบยังไงดี
ก็ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องพยายามเก็บกับข้อมูล ในภาคสนาม ให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ภาวะตอนนี้ในบางชิ้นส่วนที่เราต้องการที่จะหยิบออกมาเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้เต็มที่แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ได้บอกกับทางหน้างานไว้ว่า ตรงวัสดุใดก็ตามที่เราต้องการจะเก็บเช่นเหล็กที่เราต้องการเก็บจริงๆเนี่ยต้องอยู่ในเนื้อคอนกรีต นะครับไม่ใช่เหล็กที่เราโดนเหยียบย่ำไปแล้วเสียรูปไปแล้วก็ควรจะเป็นเหล็กที่อยู่ในเนื้อคอนกรีตแล้วยกออกมา ซึ่งตรงนี้ก็บอกกับทางในหน้างานว่าตรงไหนที่ควรที่จะต้องเอามายกออกมาแล้วแล้วขอเก็บไว้ ซึ่งตรงนี้ณเวลานี้ยังอยู่ในระหว่างที่มีการรื้อกับ สืบค้น ก็เลยยังบางตัวที่เราเห็นว่าควรจะเอาลงมาเนี่ยยังเอาลงมาไม่ได้ฉะนั้นตรงนี้ต้องใช้เวลานิดนึงครับต้องเรียน
ก็คงยัง